โอเคครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมเจอแมงป่องครับ แมงตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่อยู่นะครับ โอเคครับทุกคน มันตัวใหญ่จริงครับ เดี๋ยวมันจะหนีบผมไหม เดี๋ยวผมจะลองนะครับ ห้ามตามเด็ดขาดนะครับ ห้ามตามเด็ดขาด แมงป่อง แมงป่องเหรอ สวัสดีครับ ผมไม่ได้ทำลายเจ้านะครับ ผมจะปล่อยเจ้าไปสู่โลกของเจ้านะครับ โอ้ แม่งหนีบโคตรได้ครับ หนีบแม่งโคตรได้ครับ นี่คือไอ้นั่นของเขาครับ ที่เขาจะทำลายเราตายได้ครับ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาดนะครับทุกคน โอ้ย โอ้ย แม่งพัดได้กับตีนว่ะ ดูดิ แม่งแข็งแรงว่ะ กดตัวหนึ่งทีดิ สัตว์เอ้ย ไอสัตว์เอ้ย สัตว์เอ้ย เด็กๆห้ามลอกเลียนแบบนะครับทุกคน อาจจะตายได้นะครับทุกคน พิษมันโคตรรุนแรงเลย พิษมันร้ายแรงมาก อาจทำลายชีวิตตายได้นะครับทุกคน ครับ ใครๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบายให้หน่อยครับ แมงป่องครับ บ๊ายบายให้หน่อย โอเคครับ บ๊ายบาย รักนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ